สำหรับท่านใดที่ต้องการหาพื้นที่เงียบๆสงบสงบเพื่อที่จะเดินจงกรมหรือว่าปฏิบัติธรรม ขออนุญาตแนะนำเลยเซนต์เจมส์พาร์คหลังจากจบเกมเมื่อคืนในรายการคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับนิวคาสเซิลถึงในบ้านด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ คือหลังจากจบเกมเมื่อคืนนี้บรรยากาศที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่เงียบกิ๊บไอสัตว์กูนึกว่าสำนักสงฆ์คือเห็นแล้วกูอยากแบบเดินจงกรมเลยไอสัตว์มึงเข้าใจปะน่าจะมีสมาธิน่าดูคือไอแฟนบอลไอที่วัดขาวดำขาวดำกันพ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 นไอสัตว์กูนึกว่าไม่ได้เอาปากมานั่งกัน และขอโทษนะคืออยากจะบอกว่าขอโทษแบบขอโทษสัสสัตว์วงเล็บไอเหี้ย คือมึงอะทีมพวกมึงอะพยายามจะแบบว่ามีสไตล์ที่แบบว่าเหมือนคนป่ามีปืนนะไอสัตว์มึงเข้าใจปะพยายามจะเล่นแรงเมื่อก่อนกูเข้าใจว่าพวกกูพยายามจะห่วงเนื้อห่วงตัวแบบไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออย่างพวกมึง แต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าทีมกูเนี่ยมีแบบ front man เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลายตัวแล้วซึ่งตอนเนี้ยเมื่อจากเกมเมื่อคืนกูดูมันก็มีหลายจังหวะที่พวกมึงพยายามแบบจะ attack พวกกูแรงไงแต่เมื่อคืนกูมี front man ไอสัตว์มึงเข้าใจปะมึงรู้จักปะไอสัตว์ front man อะ front man ที่ไม่ใช่โซฟาไอสัตว์มึงเข้าใจปะถึงมันจะนิ่มแต่ก็ทิ่มได้หมด และถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าทุกคนจำข่าวได้ผมเคยลงไว้ในช่องนี้แหละที่แบบว่า ไอ เชียร์เลอร์มันเคยมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวประมาณว่า เออแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ไม่มีใครกลัวแมนซิตี้แล้วกูไม่ได้ให้ใครกลัวกูเลยค่ะแต่กูต้องต้องต้องย้อนกลับไปก่อนว่าแล้วใครเขากลัวมึงยิงบอลเข้านิดเข้าหน่อยนะหัวต้องท้องนะวิ่งไอสัตว์ยังก็จับแมงปอนคิดว่าตัวเองหล่อมากมั้งไอเหี้ยหน้ายังก็งูสามเหลี่ยมคือทีมมึงอ่ะก็ไม่มีใครเขากลัวอยู่แล้วและยิ่งมาวิจารณ์ทีมคนอื่นทั้งที่ทีมเองยังอยู่ใต้ตีนกูอยู่เนี่ยคือกูต้องบอกว่า มึงควรจะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาว่า ตอนที่วิจารณ์คนอื่นเขานะมึงอยู่ status ไหนคือถ้าจะให้กูกลัวมึงนะ กูไปกลัวบาลลี่ดีกว่านะคือเจียมตัวหน่อยเจียมตัวหน่อยอืมแล้วก็อ๋อ แหมลืมไม่ได้เลยเพื่อนรักแหมหวังว่าคืนนี้จะมาตามนัดนะครับเพื่อนรัก แหม คืนนี้แต่ก็เข้าใจแหละว่าศึกหนักไปเจอเชลซีอะเนาะ แต่ว่าค่ำคืนนี้หวังว่า เพื่อนรักจะมาตามนัดนะจ๊ะรออยู่รออยู่แหม เจอกันเพื่อนรักบ๊ายบาย